สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเพื่อนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือติวเข้มก่อนเข้าตลาดนะครับสำหรับหุ้นนอกกระแสหุ้นนอกสายตาอย่าง STGT เปล่าวะชื่อนี้ป่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือคือใครคือลูกของศรีตรังนั่นเอง ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักศรีตรังนะ แล้ววันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสับเละเลยนะครับว่าศรีตรังเป็นยังไง แล้วเอาลูกออกมาขายแบบนี้ จะดีต่อนักลงทุนหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูข้อมูลพร้อมๆกันนะครับ ที่หน้านี้นะฮะ อันนี้คือศรีตรังนี่คือบริษัทแม่ครับ ถ้าเกิดอยากจะดูไส้คือ คือถ้าจะเอาลูกเข้ามาขายเนี่ยนะฮะ ผมก็ <laughs> ผมก็อยากจะดูนะว่า รายได้ที่มาจากศรีตรังโกลฟส์เนี่ยนะครับ มันเยอะแค่ไหน เพราะฉะนั้นผมก็จะเข้ามาดูที่แบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ของอันนี้ อันนี้คือศรีตรังนะ เอส ที เอ นะฮะ อ่า นี่คือสีตัวแม่เลย ก็เข้ามาดูนะฮะ เลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลพวกนี้เราเข้าถึงได้นะฮะ เป็นข้อมูลเป็น Open Source นะครับ สามารถเข้าถึงได้ทุกคนนะ อ่า ลงมาด้านล่างนะฮะ เขาจะบอกว่าในศรีตรังเนี่ยมีอะไร หนึ่งในนั้นนะฮะ เนี่ยผลิตภัณฑ์ถุงมือยางเนี่ยนะฮะ เนี่ยผลิตภัณฑ์ถุงมือยาง ก็จะมี ศรีตรังโกลฟส์อยู่ในนั้น ที่จะเอาเข้าตลาดคือตัวนี้ครับ บมจ.ศรีตรังโกลฟส์ตัวนี้แหละ แล้วก็ไอ้สอง อันล่างเนี่ยเป็นลูก ของศรีตรังโกลฟส์อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวศรีตรัง เอส ที เอ ก็จะถือศรีตรังโกลฟส์อยู่ เจ็ดสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีดอกจันน้อยๆเนี่ยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ดอกจันนี่คืออะไร ด้านล่างนะครับ เขาบอกว่า ถือหุ้นทางตรง เจ็ดสิบสามจุดสอง ถือผ่านบลจ.รับเบอร์แลนด์อีก เจ็ดจุดแปด ที่เหลือถือผ่านตระกูล สินเจริญกุลอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือโดยเนี่ยศรีตรังโฮลดิ้งเอ่ยอะไรเอ่ย ก็หลักๆก็ก็คือ เครือญาติแล้วก็บริษัทใหญ่นั่นแหละครับ ที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ แล้วทีนี้ ที่ผมอยากเห็นคือสัดส่วนรายได้นะ เนี่ยดูดูตรงนี้นะฮะ อันนี้คือ เอส ที เอ เอส ที เอ จะประกอบด้วย สี่ขานะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติสำเร็จรูปจัดจำหน่ายแล้วก็ธุรกิจอื่น ศรีตรังโกลฟส์อยู่เบอร์สอง ตรงนี้นะฮะ เนี่ยคือบริษัทย่อยที่เขาถือ อันนี้ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลงมาดูด้านล่าง ผมอยากเห็นนี่ไง โครงสร้างรายได้ โครงสร้างรายได้มันก็ต้องแยกตามประเภทนะครับ อ่ะ เรามาดูอันแรก จากผลิตภัณฑ์ยางแท่งนะครับ นี่คือดูปีตามนี้นะฮะ สองห้าหกศูนย์ หกหนึ่งหกสอง อันนี้เราดูได้ล่าสุดสุดๆเลยก็คือปีหกสองนะครับ แต่ว่าตัวศรีตรังโกลฟส์เนี่ยเดี๋ยวผมมีให้ดูจนถึงสามสิบเอ็ดมกราอ่ะสามสิบเอ็ดมีนาปีหกสามเลย งบไตรมาสแรกนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะฮะสามปีนี้เราจะเห็นว่ารายได้จากยางแท่งเนี่ย หกหมื่นสาม ห้าหมื่น สามหมื่นเก้า โอ้โห ลดลงเยอะมากครับรายได้ลดลงเยอะมากแล้วก็สัดส่วนหายไปหมดเลยนะครับจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบสี่ ลงมาดูด้านล่างครับ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากถุงมือยางอันนี้คือคือตัวศรีตรังโกลฟนะนี่คือตัวนี้นะครับที่ถือหุ้น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รายได้ เก้าพันแปดร้อย หมื่นเอ็ด แล้วก็ หมื่นสองพัน เห็นไหมฮะ ตัวนี้น่าสนใจแล้วจากรายได้สัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ สิ้นปีหกสองกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโตขึ้นมากลายเป็นแบบลูกรักเลยเดี๋ยวเราไปดูธุรกิจอื่นนะฮะ ยางแผ่นลมควันนะครับ เก้าพันหกร้อย หกพันแปดร้อย หกพันหนึ่ง อ่าผลิตน้ำยางเข้มข้น หกพันสองร้อย สี่พันสามร้อย สองพันเก้าร้อย และอะไรเนี่ยบริการอื่นสี่อื้อหือ ต้องบอกว่าศรีตรังนะครับเละหมดเลย เอาจริงๆนะ ดูตรงนี้นะอันนี้คืองบของศรีตรังนะฮะรายได้รวม เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เก้าหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน หกหมื่นเอ็ด เห็นไหม สามปีเนี้ยที่โชว์ให้เห็นเนี่ยสามปีเนี้ยลดลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วไตรมาสแรกออกมาแล้วก็ลดลงเยอะมากแต่ แต่เห็นอะไรไหมเมื่อกี้เห็นอะไรป่ะ มีเพิ่มอยู่แค่ตัวเดียวครับ ก็คือตัวถุงมือยางเนี่ย รายได้ รายได้โตอยู่ช่องเดียวเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า เอส ที เอ กำลังจะขายลูกรักของตัวเองอ่ะออกสู่ตลาดแล้วครับตอนนี้นะเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเกิดเราสนใจการเติบโตของ เอส ที เอ นะผมว่า ไอ้ศรีตรังโกลฟเนี่ยจะน่าสนใจกว่าถ้าจะซื้อ เอส ที เอ ซื้อศรีตรังโกลฟดีกว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าด้วยตัวเลขที่ออกมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ดูตัวเลขของศรีตรังโกลฟอันนี้คือศรีตรังโกลฟเลยนะครับ ก็คือเป็นบริษัท ตัวนี้ที่กำลังจะเอาเข้าตลาดล้วนๆแต่เข้าวันไหนอะไรยังไงนี่ผมยังไม่ทราบนะฮะ รายได้ รายได้นะครับตัวนี้ก็แค่ สามเดือนใช่ไหมสามถึงสามสิบเอ็ดมีนาปีหกสามนะครับ สามพันหกร้อย ล้านแล้วอันนี้รายได้เฉพาะกิจการอันนี้คือรายได้รวมนะครับ สามพันเจ็ดร้อย ล้าน ดูดูรายได้รวมของศรีตรังฮะ อยู่ไหนล่ะ รายได้รวมของศรีตรัง หมื่นเจ็ดพัน เป็นศรีตรังโกลฟอยู่ สามพัน โหดปะล่ะ เนี่ย สามพันเจ็ดร้อย อ่ะนะครับ รายได้เติบโตนะ ถ้าเกิดเราเทียบ ไตรมาสต่อไตรมาสกับปี หกสอง ก็โตประมาณพันล้านนะครับ กำไรไหมกำไรขั้นต้น Gross Margin ก็โตเยอะนะฮะ โตเกือบเท่าตัว น่าสนใจ ลงมาดูข้างล่าง กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม ถ้าเทียบเป็นหุ้นแล้วนะครับ ศูนย์จุดสี่สาม บาท ซึ่งตัวเนี้ยนะผมพยายามดูราคา ไอ พี โอ อ่ะเขา เขายังไม่เคาะแหละ ก็ก็เลยยังไม่รู้นะครับว่า ว่าราคาจริงๆมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่ะดูข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะฮะศรีตรังโกลฟส์นะครับที่กำลังจะเอาเข้าตลาดเนี่ยน่าจะใช้ชื่อว่า เอส ที จี ที นะครับศรีตรังโกลฟส์ไทยแลนด์อ่ะ เอส ที จี ที จะ เป็นลักษณะของหุ้นเพิ่มทุนครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านหุ้น แบ่งเป็น สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านน่ะเสนอ ไอ พี โอ ให้กับประชาชนทั่วไป แล้วก็ สอง ล้านหุ้นให้กับผู้บริหาร แล้วก็ สิบ ล้านหุ้นให้กับกรรมการผู้บริหารแล้วก็พนักงานบริษัท อืม ปกติเขาก็จะมีการจัดสรรปันส่วนกันประมาณนี้นะครับ ส่วน ระยะเวลาในการจองอะไรยังไงเนี่ยยังไม่ประกาศ ข้อมูลตรงนี้ผมดึงมาจากวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบ ถ้ามีอัปเดตยังไงเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ลงมาด้านล่างอันนี้ไม่มีอะไรละเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ สิ่งที่เราควรจะดู หุ้นที่กำลังมา ไอ พี โอ เนี่ยคือเขากำลังจะระดมทุนถูกต้องไหมครับเราต้องรู้ว่าเขาจะเอาเงินทุนไปทำอะไร ซึ่ง ตรงนี้นะครับ เนื่องจากเขายังไม่บอกตัวราคา ไอ พี โอ มาเรายังไม่สามารถประเมินได้ว่าเขาจะได้เงินจาก ไอ พี โอ ครั้งนี้ไปเท่าไหร่และสัดส่วนตรงนี้ก็ยังไม่บอกนะครับแต่เราจะรู้คร่าวๆว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไรนั่นก็คือหนึ่งแหละการขยายกิจ การขยายกำลังการผลิตและปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตถุงมือยางก็คือเอาไปพัฒนาตัวบริษัทนะครับอันดับแรกเลยแล้วก็ขยายกำลังการผลิตซึ่งก็จะส่งผลแน่นอนกับยอดขายแล้วก็รายได้ในอนาคตนะครับอ่ะอันนี้ดีนะฮะ ต่อมาคือเป็นเงินลงทุนเพื่อติดตั้งระบบ แซป นะครับก็เพื่อที่จะพัฒนาตัวสินค้านะแล้วก็ชำระเงิน ชำระเงินนี้อยู่แล้วแต่สัดส่วนเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับจะใช้กี่ปีนี้ก็ยังไม่รู้แต่ก็น่าจะเร็วๆนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายฮะใช้เป็นเงินหมุนเวียนในการดำเนินการ อืม คร่าวๆประมาณนี้ครับ ก็สรุปได้ว่าศรีตรังโกลฟส์เนี่ยคือลูกรัก ของ STA แล้วก็เป็น สัดส่วนรายได้เดียว ที่มีการเติบโตอ่ะจากสี่ขานะ โตแค่ขาเดียวก็คือขาที่สอง หนึ่ง สาม สี่เนี่ย drop หมดเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น อ่าเราก็ต้องดูนะครับว่าเราเข้ามาเพื่อที่ทำอะไร เราเข้ามาเพื่อที่จะเก็งกำไรหรือเราเข้ามาเพื่อที่จะลงทุนระยะยาวไปกับเขานะครับ เราก็ต้องดูข้อมูลให้แวดล้อมด้วยคลิปนี้ที่ทำขึ้นมานะครับ ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นการชี้นำให้มีการลงทุน หรือไม่ลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้ดีด้วยนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนอะไรก็ตามนะ ถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวผมจะเอามาแจ้งให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังนะ เนื่องจากโอ้เป็นเป็นหุ้นตัวใหม่และเป็นผมว่ามันเป็นหุ้นนอกกระแสที่น่าจับตามองอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครมีเรื่องอะไรอยากจะพูดคุยอะไรยังไงเนี่ยเข้ามาคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย